Bonjour brocante On Gros Non, au du du marché est c'est Masch la Masch g เราตอี้เรามาเที่ยวงาน Fête Fête d ด Pain เป็นงานเทศกาลขนมปังนะคะของฝรั่งเศสแล้วก็อยู่ในตัวเมือง m แ g สโกรโซทาซินี่ i ยากกินไ e ้หมูเป็นทริปูมีไส้หมูขายด้วยแต่ว่าข้างๆในเมืองนี้เขามีงานมาเช่ขายของข n ยของมือ2ของเกาอะไรนี้ของฝรั่ง เขาก็จะขายของเก่าของมือสองเนี่ยนะคะตลอดถนนน้อยๆซอยข้างๆบ้านแม่ทีโบ้ได้ของอะไรไม่รู้ติดมือไว้ด้วย Qu'est-ce que tu as J'ai acheté ça. Tu C'est wow. pour picoler. Hein? Pour des fleurs Oui, c'est pour mettre des fleurs, maman. Tu sais, dormir. Pour boire du vin. Ah. Annabelle. Annabelle. Tu sais, beurre. นี่ได้ว่าต้องสิบินไหมนี่เราต้องกัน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 ก็ได้นี่นะครเป็นที่อบขนมปังของคนฝรั่งเศสสมัยแต่ก่อนจะเป็นใหญ่ๆเลยเขาก็จะเป็นเทศกาลขนมปังเนอะ เขาจะอบในนี้แล้วเขาก็จะขายให้ดูขนมอยากไปอะไรอ่ะเปิดรื่องตกแต่งแี่ดูดีนะเชื้อเชยนะบ้านนีคะเป็นที่อบขนมปังเขาจะทำสมัยโบราณเลยอันนี้เป็นแป้งที่นวด บูเฟต์เอาเอกละมังอะไระคะจะเป็นลายเป็นบาเก็ตอะไรงงี้โอ้ดูม้อไฟร้อนมากอัพต์ต่ออัพต์ตไม่สักกี่นาทีครับท่า ออันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็ใส่ไปในอันนี้นะคะแล้วจะเป็นขนมปังข้าวลงนนนนนนที่สิบนาทีนะคะใส่ไปสี่สิบนาทีก็จะได้เป็นขนมปังแบบนี้ ไม่เช่นะคะวุ้เป um ็นบาเก็ตแล้วก็เป็นหลายแบบแล้วก็จะมาขายที่ตรงนี้เป้นปังคนฝรั่งเศสชอบกินกันนะคะเซอรอส40วินาทีด้วยต้องว้แล้ังไงด้วยต้อไม่เอ่ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราซื้อขนมปังนะคะกลับบ้านเอาพิเปิิทเอาอันเล็กๆใหญ่ไปกินไม่หมดวอป

กินหมดไหมอ่าคุณก็จะเอาโชว์โชว์ให้นะคะบ้านของเขาบ้านสมัยก่อนเขาทำขามกัตงเนาะใจดีมากเลยเขาเปิดประตูชวนเข้าไปดูเลยสมัยก่อนหูบ้านที่เราอยู่นะคะว้าว ชุดสวยมากเลยนะคะเป็นบ้านของเมเชร์หลุดเขายของกันเต็มเลยเป็นของมือสองทางนั้นเลยราคาก็ถือว่าไม่ถูกนะ ว่าใจกันแม่ที่โบซื้อมาก็15ยูโรแต่ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าไม่แพงยาวไปนูนนี่ก็จะขายของกินข้างในขายของกิน <c oughs> มีกลุ่มตายายขับรถหมดรถรถมอเตอ์ไซ สมัยเก่านะคะตอนนี้เขาจะขายเป็นพวกอาหารพอทีโบก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าสมัยตอนเขาหนุ่มๆก็มีมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะเป็นเปอร์โยร้อยสามหนึ่งูนสาม